สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาประดิษฐ์โคมไฟนะครับ จะมีขั้นตอนการทำหรือวัสดุอุปกรณ์แบบไหนบ้าง เราไปรับชมและดูคลิปกันเลยนะครับ ไปกันเลย วัสดุอุปกรณ์นะครับ ก็จะมี ลวด แล้วก็ โคมไฟนะครับ และสายไฟที่ต่อไว้แล้วนะครับ ผมต่อไว้แล้ว นี่นะครับ นี่จะเป็นสวิตช์นะครับ และลูกสูบรถยนต์นะครับ ลูกสูบเก่านะครับ ของใช้ในบ้านนะครับ อันนี้เก่าหมดเลยนะครับ ก็เราจะมาเริ่มทำกันเลยนะครับ ขั้นแรกนะครับ ต่อ ลวดกับลูกสูบเข้าด้วยกันครับ ลูกสูบจะมี รูอยู่นะครับ ก็เสียบไปเลยครับ เอา ไฟนะครับ หลอดไฟนะครับ ใส่ตรงนี้นะครับ ก็จะถอดอันนี้ออกมาก่อนครับ มันจะมีรูอยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะใส่ ก็จะเป็นอัน ก็จะเสร็จแล้วนะครับสำหรับโคมไฟนะครับ นี่ก็จะเป็นนี่ทำมาจาก ตัวเพิ่มเสียงลดเสียงกีตาร์ไฟฟ้านะครับ มันพังแล้ว ผมก็เลยเอามาต่อนะครับ เราจะมาทดสอบกันเลยนะครับ นี่นะครับ เป็นลดแสงหรี่ได้นะครับ เพิ่มแสงลด อันนี้คือปิดนะครับ อันนี้คือเปิดนะครับ